พิธีกรดังยอมรับไม่คิดว่าจะได้คนนี้เป็นสามีเพราะหล่อและสูงเกิน นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานชื่นน่าอิจฉามากๆเลยล่ะค่ะระหว่างพิธีกรดีเจชื่อดังอ้อยนภาพรไตรวิทย์วารีกุลหรือดีเจพี่อ้อยและอดีตนักร้องและนักดนตรีชื่อดังอย่างไนท์นวพลจุลอมรโชคเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลล่าสุดพี่อ้อยได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการกตัญญูทูไนท์ 9 กุมภาพันธ์อ้อยนภาพร Club Friday เล่าเส้นทางความรักของตนและสามีบอกว่าแฟนพี่เป็นนักร้องเก่าพี่เป็นดีเจเพราะฉะนั้นนักร้องกับดีเจมีโอกาสได้เจอกันเรื่องการสัมภาษณ์ได้อยู่แล้วไม่เคยคิดว่าเป็นแฟนและได้เป็นสามีเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันมีกิจกรรมเขาต้องมาร่วมกับคลื่นได้เห็นได้เจอกันแต่ไม่มีอะไรที่ต้องพิเศษมีวันหนึ่งเขาโทรมาในวันที่ไม่ได้คุยกันนานแล้วเขาบอกว่าวันเกิดเขาไม่มีคนทานข้าวด้วยเลยไปกินข้าวด้วยกันหน่อยได้ไหมคิดว่าอกหักแน่นอนหลังจากนั้นพี่ลืมวันเกิดเขาไปเขาโทรมาบอกว่าไหนใครบอกว่าจะมากินข้าววันเกิดด้วยกันพี่ถามว่าอกหักหรอเขาบอกว่ารู้ได้ไงตอนนั้นเขาเริ่มพรั่งพรูพูดคุยกันเป็นเพื่อนมาเรื่อยๆมีวันหนึ่งเขาพูดตรงๆว่าถ้าเกิดบังเอิญว่าเราจะใช้เวลาด้วยกันลองศึกษากันดูดีไหมตอนนั้นพี่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะพี่รู้สึกว่าเขาหล่อไปเขาเป็นศิลปินและผู้หญิงอย่างฉันฟิลเขาสูงเกินรักทางไกลเขาบอกว่าเขาอยู่แม่สอดก็เลยเพลินๆใช้เวลาแค่ไหนแค่นั้นไม่ได้คิดว่าจะคบได้ยาวพี่แต่งงานมา 17 ปีคบกันอีก 7 ปีทั้งหมด 24 ปี